สวัสดีครับเบอร์ไซทีนะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม Tokyo Ghoul Awakening นะครับ ตอนนี้เนาะก็มีในเรื่องของกิจกรรมนะครับ แล้วก็ตู้ตัวละครใหม่นะครับ เป็นตู้จากเทศกาลนะทานาบาตะนั่นเองนะครับ สำหรับตู้กาชานะครับ ก็จะเป็นฮินามินะครับ ซี ซี ซึ่งก็เป็นตู้ limited นั่นเองนะครับ ส่วน อายาโตะนั้นนะครับจะได้จากการกิจกรรมแล้วก็มีการเติมเงินด้วยนะครับอายาโตะก็ พูดง่ายเลยคือเป็นตัวเติมเงิน <laughs> นั่นแหละครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเรามา ทดลองเล่นก่อนนะรับเพชรด้วยนะครับ ก็ ยังไม่ได้เห็นอ่าเขาเรียกว่า skill ที่ชัดเจนนะครับ movement ต่างๆของร่างนี้นะ ซึ่งเห็นไหมตัวข้างๆเนี่ยก็คือเป็น อ่าฮินามิอีกร่างหนึ่งนะครับ ที่ยังไม่เข้าเนาะก็เป็นตัวที่น่าเปิดด้วยสำหรับใครที่ที่จะเล่นเป็น tag อันเนคุแบบนี้นะเออนะครับ ก็ เตรียมเปิดได้นะครับ ถ้าเกิดใครเล็งไว้นะ หรือว่า อ่าใครอยากเปิดน้องเนี่ยก็ได้เช่นกันเพราะว่าอยู่ tag อันเนคุเหมือนกันนะครับผมอืม แล้วก็ตัวเทศกาลเนี่ยคือมันมันเขาเรียกไง เราไม่สามารถที่จะแบบเปิดจากตู้ทั่วไปหรือว่าเก็บ พวกอ่าเศษตัวละครได้นะเท่าที่เห็นมานะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า เป็นอะไรนะครับ เป็นยังไงเนาะสำหรับ movement ของเขานะครับ อ่าดูก่อนเนาะ อันนี้เป็นการ อ่า buff เนาะนะครับ แล้วก็สร้าง damage ด้วยนะตีตีเดี่ยวนะครับ อ่ากดไปเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ ฮินามิอีกร่างหนึ่งนะครับ อยากเห็น <laughs> อ่ากดน้องไปเลยนะปึ๊กทำ damage นะครับ แล้วก็เพิ่ม เอช พี สูงสุดด้วยนะ อืมโอ้ทีมนี้คือแบบเป็นทีมถึกเนาะ หลักๆแล้วอ่ะอันนี้คุมันจะเป็นทีมถึกนะครับ เออ เออเอาใครดีอ่ะปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ตามค่ายหนึ่งที่ เออ <laughs> ติด passive รัวๆนะครับ
殺しに来なさい。
โอเค ปึ๊บ weak นะครับ
殺しに来なさい。
เรียบร้อยนะครับผม อ่ะ
命とは罪を犯し続けるもの。
เดือดจัดนะ สามดาวเนาะ ตัวละครที่แบบเป็นตัวทดลองให้เราเล่นเล่นเนี่ยสามดาวนะครับ ก็จริงๆอ่ะ เขาเรียกว่าถ้าเกิดเราจะเปิดก็ควรเปิดดาวเยอะๆแหละ เพราะว่าเวลาเราไปเล่น พี วี พี เนี่ย ถ้าดาวน้อยเนี่ย คือมันยืนไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ค่าพลังก็จะต่างกับ คนอื่นด้วยนะครับสำหรับตัวใหม่ๆเนาะก็จำเป็นที่จะต้องเปิดหลายๆดาวนะครับผมถึงจะเก่งเลยอะนะครับ อ่ะอันนี้พลังน้อยกว่านะ หรือว่าใครจะที่เออถ้าเกิดใครแบบเล็งนะครับ formation ทีมไว้ที่แบบ อ่า เลือกไว้แล้วอ่ะนะครับห้ามน้องไปก็ได้นะ แต่ต้องบอกก่อนว่าน้องเป็นตัว limited เนาะ อืมกว่าจะกลับมาให้เปิดนี่ก็น่าจะนานเลยนะครับ ใครที่เล็งแบบอ่าโทกะนะครับที่เป็นสีเขียวนะอืมก็ ข้ามได้นะครับมันก็ทำให้เรามีเวลาในการสะสมเพชรไปเปิดด้วยนะครับ อืมแล้วก็เพิ่งจะเห็นนะโมเดลของเราเป็นข้างหลังมีนี่เนาะ มีควิงเก้เออใช่ไหมเขาเรียกควิงเก้ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะครับ เออปึ๊บ ไป
はい。おとなしくくたばんな。
เพิ่ม เอช พี สูงสุดโห เอช พี เพิ่มขึ้น เห็นบัฟป่ะ คือมันน่าจะเป็น passive ของ ของฮินาอ่าฮินามินะครับ
次はも
ฮินามิเทศกาลนะธรรมตะถ้าจะไม่ผิดนะที่มันจะเพิ่ม เอช พี สูงสุดนะครับก็ ต้องใช้ตัวละครที่เป็นแท็กอาเนคุ นะครับในการใช้ อ่าเขาเรียกว่า Active Skill นะ เนี่ยคือตั้ง formation แบบนี้เล่นไปก่อนก็ได้นะถ้าเกิดแบบใครที่แบบอยากจะสร้างทีมอาเนคุเล่นก่อนนะแต่ว่าอาจจะเปลี่ยน นะครับน้องฮินามิร่างนี้นะเพราะว่ายังไม่เข้านะครับเป็นฮินามิสีเขียวก็ได้นะครับผมอาเนคุเหมือนกันเนาะ อืมแต่ว่ามันแต่ว่าตัวนั้นมันก็นี่เนาะเราต้องเก็บเศษนะครับต้องเก็บเศษ เพราะว่ามันหรือว่าแล้วก็ต้องรอหลุดหลุด rate นะครับในตู้ของ rate up เนาะ อ่ะไปนะครับ buff ไป เดี๋ยวผมไม่แน่อาจจะเปิดนะเดี๋ยวผมรอรอดูก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ามันมีเวลาให้เราตั้ง สองอาทิตย์ใช่ไหมประมาณสิบสี่วันนะครับ เรามีเวลาให้เราแบบตัดสินใจอยู่นะว่าเราอาจจะไปรอดูแบบ อ่าไทม์ไลน์ตัวละครที่จะเข้าก็ได้นะอืม นั้นก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าถ้าไม่รีบอะไรเนาะ ปึ๊บ ตีไปนะครับแล้วก็เพิ่ม เอช พี สูงสุด เพิ่ม เอช พี สูงสุดนะครับปะ อ่ะเนี่ยเนี่ยน่าน่าน่าจะ passive แล้วล่ะนะปะพออันเจคุตีปุ๊บ ผมก็จะไม่ได้แล้ว <laughs> ก็ใครที่อยากจะรู้เกี่ยวกับ skill ของน้องอ่ะกลับไปดู คลิปก่อนก็ได้นะคลิปก่อนนะครับผมทำไว้ละทั้งอายาโตะหรือว่าฮินามิทานาบาตะนะครับทำไว้เรียบร้อยแล้วเข้าไปส่องได้นะ ซึ่งอายาโตะ อายาโตะเหมือนจะมี มีเขาเรียกว่าเป็นใส่เป็นตัวช่วยเราได้มั้ง น่าจะเป็นอายาโตะมั้งหรือไม่ก็
次はもっと自分でいい。
ฮินามินะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะเป็น passive ของเขานะที่เป็นรูปมือจับ อืม อ่ะนะครับเดี๋ยวดูตรงนี้ก็ได้นะครับเราสามารถดูได้นะว่าเป็นตัวไหน <laughs> แต่คิดว่าน่าจะ นี่ปะ support นี่เนาะอืม เออเราดูตรงนี้ได้นะครับมันจะเป็นนี่สำรองมีผล สำรองอันนี้ใส่สำรองมีผลนะ เอ่อถ้าอย่างนั้นคงจะเป็นสำรองก็มีผลสำรองสำรอง <laughs> อันนี้ใส่เป็นตัวสำรองอ่ะคือได้เอฟเฟกต์เหมือนกันนะครับตรงนี้เนาะ เออ แสดงว่าต้องเป็นอายาโตะแล้วล่ะที่เอาไว้ใส่ตรงช่องช่วยเหลือนะครับหรือว่าเป็นตัวลิงก์นั่นเองนะครับก็ได้เหมือนกันนะอืมอันนี้ก็คือตู้นะครับแล้วก็ movement ต่างๆของตัวน้องฮินามินะครับต่อมานะครับเพื่อนๆเรามาดูกิจกรรมกันก่อนเนาะกิจกรรมตรงนี้เลยนะครับสิทธิประโยชน์ ซี ซี นะครับ นี่นะครับหน้าตาแบบนี้เลยนะซึ่งมีเวลานะครับอยู่ประมาณสองอาทิตย์นั่นเองนะครับ ก็เรามาดูที่กิจกรรมตรงอันแรกก่อนเนาะเป็นกล่องเซอร์ไพรส์นะครับกล่องเซอร์ไพรส์เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็น อ่า quest ท้าทายรายวันนะครับผมซึ่งเราต้องเราจำเป็นที่จะต้องทำ quest รายวันเนาะเพื่อที่จะได้รับของรางวัลด้านนี้นะก็ง่ายๆนะครับเข้าไปเล่นสามครั้งนะครับท้าทายเป็นการนะครับเก็บรวบรวมกล่องนะครับแต่ละสีตามที่ quest มันกำหนดนะครับอย่างเช่นวันนี้เนาะที่ต้องเก็บในส่วนของกล่องสีฟ้าสามสิบแล้วก็กล่องสีม่วงสีนะครับในการเก็บเนี่ยมันเป็นการแบบเหมือนเป็นการจุ่มอ่ะเออ เหมือนในไอเกมอะไรวะที่มันจะมีหัวขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็ตีนะครับประมาณนั้นแล้วก็แต่ละสีเนี่ยเวลาเราคลิกเนี่ยจะต่างกันนะอย่างเช่นนะครับสีม่วงเนี่ยจะคลิกอยู่สามคลิกถึงจะเก็บนะครับเก็บหนึ่งกล่องแล้วก็จะมีสีดำเนี่ยที่คลิกเดียวจะเก็บกล่องทั้งหมดนะครับที่โผล่ขึ้นมานะครับแล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยคลิกครั้งเดียวนะครับอืมแล้วก็จะมีสีอื่นด้วยผมก็จำไม่ได้นะแต่คือเล่นง่ายๆเลยคือเวลามันขึ้นมาเราก็คลิกรัวๆได้เลยนะครับ แล้วก็มันจะมี combo ด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันนะ นี่ครับมี combo นี่ฮะเนี่ยปุ๊บปุ๊บคลิกไปเลย นะครับเนี่ยถ้าเราไม่รู้นะสีฟ้าหนึ่งนะครับนี่ โอ้ สีดำมาเก็บหมดเลยเวลามันขึ้นมานะ พยายามต่อ combo นะบางทีมันจะมี quest ด้วยนะครับถ้าเกิดใครแบบต้องต่อ combo เท่าไหร่นะครับ อ่านี่คลิกเดียวโอเคคลิกเดียว อันนี้ผมจำง่ายสุดละ <laughs> คลิกเดียวนะครับคลิกเดียวอันนี้สามมั้งอืม ง่ายนะครับอ่านี้ก็รัวๆไปเลย รัวๆไป ปึ๊บ สีแดงสีม่วง ปึ๊บปึ๊บ อุ้ยเร็วเริ่มเร็วแล้ว <laughs> เริ่มเร็วมากแล้วนะครับ โอ้ทุกคนมาเร็วมากเลย หลังๆคือเร็วมากแล้วคือมันเล่นไม่ยากหรอก ประมาณนี้นะครับก็ได้อยู่ หนึ่งร้อยสิบสาม combo นะครับเห็นไหมว่าอันนี้คือกล่องที่เราคลิกนั่นเองนะครับแล้วก็เห็นป่ะว่าจะมี quest รายวันนะครับเป้าหมายรายวันไหมเนี่ยนะครับ เก็บให้ครบประมาณนี้ไม่ยากเลยนะครับแล้วก็ได้ของรางวัลตรงนี้แล้วนะ ส่วนต่อมานะครับเป็นล่าสมบัติ ซีซี อันนี้เป็นการแบบเก็บแต้มนะครับเก็บแต้มในส่วนของการสุ่มกิจกรรมตรงนี้นะครับยิ่งใครสุ่มเยอะเนี่ยก็จะได้แต้มเยอะแต้มเยอะก็จะได้ของรางวัลเป็นการติดอันดับตรงนี้เนาะ นะครับรางวัลที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นนี่เลยนะครับ เจ้าตัวของเหรียญศักยภาพเนาะรางวัลที่สองเป็น เออเหรียญทะลวงนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับรางวัลเนาะซึ่งมันจะแจกให้เราเนี่ยหนึ่งใบเขียวฟรีหนึ่งใบนะครับต่อหนึ่งวันเลยนะนี่นะครับอันนี้ผมรับไปแล้ว ก็สำหรับในการสุ่มเนาะมันจะสุ่มของรางวัลตรงด้านล่างนี้เลยนะเห็นป่ะมันเขียนว่าบ่อรางวัลนำโชคนะครับ นี่ก็มีโอกาสนะครับที่เราจะได้ทั้งเพชรนะครับหรือว่าเป็นตั๋วกาชานะครับไว้เปิดตู้กาชาเนาะสำหรับใครที่แบบเป็นสายเติมนะครับอยากแข่งในเรื่องของกิจกรรมตรงนี้สามารถเติมแพ็คตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มาเปิดแข่งกันไปเลยนะครับผมประมาณนั้นนะ อันนี้เป็นเกี่ยวกับเอ่อหลังจากค่าความคืบหน้าเต็มสามารถรับของรางวัลได้เอออันนี้เป็นรางวัลใหญ่นะ รางวัลใหญ่นะครับความคืบหน้าคะแนนทั้งเซิร์ฟอ๋อแสดงว่าต้อง อู้คะแนนมันก็โหสองหมื่นสี่นะค่อนข้างเยอะนะครับ ผมว่าต้องแบบสายเติมหนักๆมากเลยนะถึงจะได้ทั้งเซิร์ฟนะอืม ประมาณนั้นนะต่อมานะครับเป็นแพ็คฉลองอันนี้เป็นการเติมเงินนะครับเป็นการเติมเงินนะครับเพื่อที่เราจะได้รับเจ้าตัวของเหรียญตัวนี้นะ เหรียญตัวนี้นะครับเอาไว้เล่นกิจกรรมร้านแรกตรงนี้นะครับ ร้านแรกเนี่ยมันจะมีปลดล็อกเป็นขั้นนะมีทั้งหมดห้าขั้นนะครับ โดยแต่ละขั้นเนี่ยมันจะมีกำหนดเงื่อนไขนะตรงนี้นะครับจะเขียนบอกเลยนะว่ายืนยันจะใช้เหรียญกิจกรรมนะครับก็จะทับนะซึ่งหน้าแรกเนี่ยคือต้อง ใช้เหรียญให้ครบสองร้อยนั่นเองนะครับถึงจะ ปลดขั้นที่สองนั่นเองนะครับนี่ปึ๊บพอขั้นที่สองเนี่ยน่าจะใช้สองร้อยเหมือนกันนะ พอใช้สองร้อยปุ๊บปลดขั้นที่สามขั้นที่สามเนี่ยต้องใช้ถึง หนึ่งพัน นะครับถึงจะปลดขั้นที่สี่นะครับซึ่งขั้นที่สี่เนี่ยเราจะสามารถแลกอายาโตะทานาบาตะได้หนึ่งตัวละครนะครับแต่ว่าดูในส่วนของแต้มก่อนนะทุกคน ส่วนของแต้มเนี่ยใช้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลย สองพัน แต้มนะครับดังนั้นเนี่ย ผมลองคำนวณดูแล้วนะครับจำเป็นที่จะต้องเติมนะถ้าใครอยากจะได้ เจ้าตัวของอายาโตะนะครับในกิจกรรมร้านแรกตรงนี้นะครับเพราะว่า เราลองมาดูนะครับกิจกรรมที่เขาแจกฟรีนะตรงนี้นะภารกิจงานฉลองนะครับนี่ สำหรับนะครับที่ไม่ได้เติมนะครับก็จะได้วันละหนึ่งร้อยหกสิบนะครับหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยลองตีแค่สิบวันถ้วนๆนะครับก็คือเราจะได้อยู่ที่ อ่า หนึ่งพันหกร้อย นะครับแล้ว หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยก่อนที่เราจะปลดขั้นต่างๆเนี่ยเราก็ใช้เหรียญแลกไปด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยมันไม่พอแน่นอนนะครับที่เราจะแลกอายาโตะได้นะครับเออจำเป็นที่จะต้องเติมนะถ้าใครอยากจะได้อายาโตะทานาบาตะนะครับผมอืม อ่ะนอกจากนี้นะครับกิจกรรม ซี ซี เนี่ยยังมีเช็คอินด้วยนะเช็คอินเนี่ยมันจะ รูปแบบเหมือนกับอ่าเขาเรียกว่า Battle Pass นะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะซื้อแล้วก็ปลดล็อกของรางวัลเพิ่มเติมได้ด้านล่างนะครับ ซึ่งราคาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติใครที่ไปเติมกับร้านเนี่ยก็จะ อ่าถูกกว่านี้ด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ผมจะสรุปให้เนาะว่า พอเรารับของรางวัลทั้งหมดเนี่ยเราจะได้อายาโตะแน่นอนนะครับหนึ่งร้อยเศษเหลือคือหนึ่งตัวนั่นเองนะ นอกจากนี้จะมีตั๋วแล้วก็เพชรรวมถึงเจ้าตัวของคิตตันด้วยนะครับ ตรงนี้อื่นๆอีกนะอืมพูดง่ายๆเลยคือตรงเนี้ยถ้าซื้อนะหรือว่าถ้าเติมเนี่ยได้แน่นอนอายาโตะหนึ่งตัว แล้วถ้าใครไปเติมนะครับทำกิจกรรมนะครับร้านแรกอีกหนึ่งตัวก็เป็นสองตัวแล้วนะครับ ประมาณนั้นนะครับ นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งที่นะทุกคน อ่ะตรงนี้แหละครับกิจกรรมด้านซ้ายมืออันที่สองนะครับ แล้วก็เราเลื่อนมาหาอันที่เขียนว่าแพ็คลูกโซ่ ซี ซี หนึ่งนะครับ นี่ครับผมก็จะเป็นในส่วนของการเติมแพ็คเหมือนกันนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องเติมเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ก็จะเติมที่ สามสิบเก้า บาทก่อนนะครับ เพื่อที่จะรับเศษนะ ได้เศษนะครับ ไม่ได้ตัวนะ ได้เศษนะครับ แล้วก็เติมแพงขึ้นแพงขึ้นนะครับ เพื่อที่จะได้รับเศษเศษตรงนี้นะครับ ซึ่งมันน่าจะรวมกันแล้วเนี่ยโอ้โห เรื่อยเลย บานเลยนะครับ อาจจะได้โอ้ คือน่าจะได้หลายตัวละครนะครับ เพราะว่า ตรงเนี้ยโหขั้น ยิ่งขั้นไกลนะครับ เรายิ่งได้เศษเยอะนั่นเองนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าถ้าเกิดสายเติมหนักมากๆเนี่ย เติมหมดเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้ตัวละครกี่ตัวนะ อืม อ่ะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับกิจกรรมทานาบาตะหรือว่าเขาเรียกว่ากิจกรรม ซี ซี เนาะจะมีประมาณนี้นะครับ ก็น่าเสียใจเหมือนกันนะครับที่ อายาโตะไม่ได้เป็นตู้สุ่มนะครับ เป็นตู้สำหรับสายเติมเท่านั้นนะครับ ก็อดไป ถ้าใครแบบไม่มีงบนะครับ ก็ต้องอดไปนะครับ แต่ว่าถ้าใครเล่นสายอันเทงคุเนี่ย ก็สามารถที่จะเปิดในส่วนของตัวละคร น้องฮินามิได้นะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครที่ดีมากๆเลยนะครับผมลองไปลองไปอ่าน skill ดูได้นะครับ หรือว่าไปฟังที่ผมแปลไว้แล้วก็ได้นะครับ ในคลิปก่อนๆนะครับ ก็จะรู้ถึงความสามารถของเขานะหลักๆเลยนะครับ น้องเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ช่วยในเรื่องของการ เอช พี เป็นหลักอ่ะเออทำให้ทีมถึก แล้วก็แท็กอาร์เนคูที่น้องเขาอยู่เนี่ยมันเป็นทีมที่ถึกอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยเปิดน้องมาเนี่ยคือแบบคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ก็ได้ใช้แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมอืมก็ถือว่าถึงแม้ว่าไม่ได้เอาเป็นตัวหลักใส่สำรองเนี่ยก็มีผลเหมือนกันสำหรับ passive นะ แต่จำเป็นจะต้องปลดดาวหรือว่าเปิดทำดาวหลายๆตัวละครนั่นเองนะครับผมไม่นั้นเนี่ยเวลาเราเอาไปเล่น พี วี พี เนี่ยสู้เขาไม่ได้แน่นอนนะครับ คือ <laughs> พลังเราต่ำไงโดนเปิดก่อนนะครับ อะไรประมาณนั้น ประมาณนี้นะครับสำหรับพรีวิวในกิจกรรมทานาบาตะนะครับเพื่อนๆเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ